ทีนี้เรามาดูกันต่อที่ข้อคอควายนะครับ ข้อคอควายเนี่ยก็คือเรารู้ความดัน หนึ่งพัน นะครับ แล้วก็รู้ค่า U พลังงานภายในคือ สองพันเก้าร้อยห้าสิบ คำถามก็คือไอ้ตรงช่องว่างตรงนี้มันไม่มีอุณหภูมินะครับ ไม่มีค่า x แล้วก็สถานะเราก็ต้องไปหามานะครับ ว่ามันเป็นสถานะอะไรก่อนนะ โดยจากข้อมูลที่เรารู้ตอนนี้นะครับ ก็คือคอควาย เรารู้ความดัน หนึ่งพัน นะครับ เรารู้ U เท่ากับ สองเก้าห้าศูนย์ กิโลจูลนะครับ ต่อกิโลกรัม ในกรณีที่เรารู้ P กับรู้ U นะครับ ก็คืออย่างที่พี่เคยบอกในกรณีของข้อสองนะครับ ก็คือเรามีข้อมูลสองกลุ่มนะครับ คือ P อุณหภูมิกับความดันแล้วก็ วี ยู เอช นะครับ ถ้าเกิดว่าเรารู้ข้างบนหนึ่งตัวข้างล่างหนึ่งตัวนะครับ สิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องเอาไอ้ชุดบนน่ะไม่ T ก็ P เนี่ยไปสมมุติว่าเป็น saturate นะครับ อย่างเช่นในที่นี้ก็คือเรารู้ P ใช่ไหมเราก็เอา P ตัวเนี้ยไปสมมุติว่าเป็นกรณีของความดัน saturate นะครับ ก็คือสมมุติ อันนี้ก็คือเรายังไม่รู้นะว่ามันเป็น sat หรือเปล่านะครับ อันนี้เป็นการสมมุติเฉยๆนะครับ เพื่อที่จะไปสรุปก่อนว่ามันคือสถานะอะไร อย่างเช่นในที่นี้นะครับ สมมุติให้ P sat เท่ากับ หนึ่งพัน พัน แล้วก็สิ่งที่เราต้องไปดูนะครับ ก็คือเราก็จะต้องไปดูว่าในกรณีที่ความดัน sat เท่านี้มันมี ยู เอฟ กับ ยู จี เท่าไหร่นะครับทำไมต้องดู ยู เอฟ กับ ยู จี ก็เพราะว่าไอ้สิ่งที่เรารู้ก็คือเรารู้ U นะครับ เราจะเอา U ไปเทียบ ยู เอฟ กับ ยู จี ถ้าเรารู้ V ก็ต้องไปดู วี เอฟ กับ วี จี นะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเรารู้ตัวไหนนะครับ ถ้าเรารู้ H ก็ต้องไปดู เอช เอฟ กับ เอช จี นะครับอ่ะทีนี้อันนี้นะครับก็คือที่จะไปดู ยู เอฟ กับ ยู จี นะครับ เราก็ไปดูมา เนื่องจากว่าข้อมูลที่เรารู้เนี่ยคือเรารู้ความดัน ดังนั้นเราจะต้องไปเปิดที่ เอ ห้า นะครับ ก็คือ เอ ห้า เพราะว่า เอ ห้า มันคือความดันอยู่ซ้ายนะครับ ตารางแซดที่มีความดันอยู่ซ้ายคือ เอ ห้า นะครับ ไปเปิด เอ ห้า กันครับ ทีนี้เรามาดูในกรณีของความดันนะครับที่ หนึ่งพัน ในตาราง เอ ห้า นะครับ อย่างเช่นในกรณีของอันนี้นะครับ ก็คือ หนึ่งพัน นะเราเปิดไปเรื่อยๆนะครับ หน้าแรกไม่มีนะครับ เราก็เปิดไปดูหน้าที่สองอ่ะ หนึ่งพัน อยู่ตรงนี้นะครับ เราต้องการหา ยู เอฟ กับ ยู จี นะ ยู เอฟ กับ ยู จี ที่ หนึ่งพัน นะครับ และ ยู เอฟ ก็คือ เจ็ดหกหนึ่งจุดสามเก้า ยู จี ก็คือ สองห้าแปด เอ่อ สองห้าแปด สองห้าแปดสองจุดแปด นะครับ เราเอาสองค่านี้นะครับ ไปแทนในโจทย์ของเราครับ จากที่เราดูตารางเมื่อกี้นะครับ ก็คือ ยู เอฟ กับ ยู จี อยู่ตรงนี้แล้วนะครับ ทีนี้ในกรณีของ U เราเนี่ยมันคือ สองเก้าห้าศูนย์ สองเก้าห้าศูนย์ เนี่ยมันเยอะกว่า ยู จี อีกนะครับ แสดงว่าการที่ U ของเราเยอะกว่า ยู จี ก็คือ U มากกว่า ยู จี เนี่ยจะเป็นกรณีของ Superheat Vapor นั่นเอง ดังนั้นเราก็เลยโน้ตได้ว่า ดังนั้น U มากกว่า ยู จี นะครับ ก็คือเป็น Superheat Vapor นะครับ Superheat นะครับ Vapor อันนี้ก็คือเป็นกรณีของเอ่อคอควายนะ ก็คือเรารู้แล้วว่าเป็นสถานะอะไร step ต่อไปนะครับ เมื่อเรารู้สถานะแล้ว เรารู้สถานะแล้วว่าเป็น superheat นะครับ ไอ้ค่าที่เราต้องไปหามาเนี่ยก็คืออุณหภูมิแล้วก็ค่า x นะครับ ในกรณีของ x เนี่ยจะไม่ต้องหานะ เพราะว่า superheat เนี่ยก็คือจะไม่มี x นะครับ x นี่คือขีดทิ้งได้เลยนะครับ ก็คือไม่มี แล้วก็อันนี้ก็คือตอบได้เลยว่าเป็น superheat ครับ superheat vapor นะครับ โอเค แสดงว่าตัวที่เราจะต้องไปหาเนี่ยก็คือหาแค่กรณีของอุณหภูมิอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ในกรณีของอุณหภูมิที่เราจะต้องไปหาเนี่ย เราจะต้องไปดูที่ตารางที่เป็น superheat นะครับ ก็คือ เอ หก นั่นเอง ดังนั้นเราจะต้องไปเปิด เอ หก นะครับ แต่ เอ หก ที่เราจะต้องไปเปิดเนี่ยก็คือเราจะหาอุณหภูมิ ข้อมูลที่เรารู้เนี่ยก็คือเรารู้ความดันกับเรารู้ U เอาเอ่อความดันกับ U ตรงเนี้ยก็คือไปทำการเปิดที่ เอ หก แต่ เอ หก มันจะมีความดันเป็นเมกะปาสคาล แต่ตรงเนี้ยมันคือเป็นกิโลปาสคาล ดังนั้นในกรณีของอันนี้นะครับ ก็คือเราโน้ตไว้ก่อน ก็คือว่าไปเปิด เอ หก นะครับ ที่ความดันนะครับ จากหนึ่ง หนึ่งพันเนี่ย หนึ่งพัน กิโลปาสคาลเนี่ย ปรับเป็นเมกเนี่ย ก็คือหารด้วยพันนะครับ หนึ่งพัน หารพันก็เลยเหลือหนึ่งเมกะปาสคาล ดังนั้นเราจะต้องไปเปิดตารางที่เป็นหนึ่งเมกะปาสคาล แล้วก็มี U เท่ากับ สองเก้าห้าศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัมนะทีนี้เราไปเปิด เอ หก ครับ ที่ความดันหนึ่งเมกะปาสคาล แล้วก็ U เท่านี้อยู่ตรงไหนบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันครับทีนี้อันนี้ก็คือเป็นตาราง เอ หก นะครับ ในหน้าแรกนะ โดยที่หน้าแรกเนี่ยความดันเนี่ยมันจะเริ่มที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง นะครับ เราเปิดไล่ไปเรื่อยๆครับ เพื่อที่จะหาความดันหนึ่งเมกะปาสคาล ก็ไปเจอที่หน้าที่สองนะครับ คอลัมน์แรกนะ โดยที่ในกรณีของเอ่อความดันหนึ่งเมกะปาสคาลในที่นี้นะครับ เป้าหมายของเราเนี่ยมันดันหาอุณหภูมินะครับ อุณหภูมิเนี่ยมันอยู่ฝั่งซ้ายนะครับ แต่ว่าข้อมูลที่เรารู้เนี่ยมันคือ U นะ อันนี้ก็คือ mark ไว้ก่อนว่านี่คือความดันของเรานะครับหนึ่งเมกะปาสคาลนะ แล้วก็ เราต้องการหาอุณหภูมิแต่ว่า U ของเราเนี่ยมันคือ สองเก้าห้าศูนย์ ทีนี้เราดูแถวของ U เราเนี่ย สองเก้าห้าศูนย์ มันไม่มีนะครับ มันมีแต่ สองเก้าห้าเจ็ด เลย แล้วก็ น้อยกว่าก็คือ สองแปด สองแปดเจ็ดห้าจุดเจ็ด นะครับ ดังนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือเราจะต้อง mark ไอตัวใกล้เคียงเลขของเราไว้นะครับ เพื่อที่จะไปทำการกด interpolate นะ โดยที่ในกรณีนี้นะครับ ก็คือจะอยู่ที่อุณหภูมิ สามร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย นะครับ เราจะต้องเอาข้อมูล ชุดนี้นะครับ ไปทำการ interpolate ก็คือไปกดเครื่องคิดเลขนั่นเองนะครับ ว่ามันมีค่าเท่ากับเท่าไหร่ ถ้าเกิดว่าเป็น สองเก้าห้าศูนย์ นะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาตรงนี้ไปจดเป็นตารางนะครับ แล้วเราก็ไปกดเครื่องคิดเลขกันครับ จากตารางเมื่อกี้นะครับ พี่ยกมาเลยนะตรงนี้นะ ก็คือพี่เอามาตีตารางเพื่อที่จะไปกดเครื่องคิดเลขนะครับ ก็คือ ไอตัวที่เรารู้ข้อมูลตอนนี้ก็คือเรารู้อยู่นะครับ แต่เราจะหาอุณหภูมินะ อ่า ในตาราง เอ หก นะครับ ไปเอามาแล้วนะ อันนี้ก็คือข้อมูลที่เรารู้ตอนนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบ กับ สี่ร้อย นะครับ สามร้อยห้าสิบ เนี่ยจะมี U อยู่ที่ สอง แปด เจ็ดห้าจุดเจ็ด แล้วก็ สองเก้า ห้าเจ็ด จุดเก้า นะครับ แต่สิ่งที่เราจะหาเนี่ยคือเราจะหาว่าที่ U เท่ากับ ที่ U เท่ากับ สองเก้าห้าศูนย์ นี่นะ ก็คือตรงโจทย์ตรงนี้นะ สองเก้าห้าศูนย์ นะครับ มันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ มันมีอุณหภูมิเท่าไหร่ ทีนี้พี่จะพากดเครื่องคิดเลขแบบกดในโหมด stat เลยนะครับ พี่คงไม่เขียนว่าใครลบใครแล้วนะ เพราะว่ามันเสียเวลานะครับ จริงๆแล้วอาจารย์เขาก็ไม่สนใจนะครับ ก็คือให้เราไปเอ่อ interpolate หาค่ามาให้ให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ เราจะใช้วิธีไหนก็ได้นะครับ เขาไม่ได้ซีเรียสตรงนี้อยู่แล้วนะครับ ทีนี้เราก็ไปกดออกมาครับ โดยที่โหมด stat นะครับ ก็คือกดโหมดนะครับ กดโหมด และกดเลขสาม ปุ๊บ สมการของเราคือสมการเชิงเส้น กดอันที่สอง อ่าเจอตารางและแทนค่าสองตัวนี้เข้าไปก็คือสามร้อยห้าสิบ แล้วก็สี่ร้อย ปุ๊บ เลื่อนขวาไปแทนสองตัวบนก็คือ สองแปดเจ็ดห้าจุดเจ็ด สองเก้าห้าเจ็ดจุดเก้า สองเก้าห้าเจ็ดจุดเก้า นะครับ อ่ะกดแทนเสร็จแล้วก็ออกกด เอ ซี ต่อไปกดตัวเลข ที่เราต้องการว่าเนี่ยไอตัวเลขที่เรารู้อ่ะ ก็คือสองเก้าห้าศูนย์อ่ะกดสองเก้าห้าศูนย์ ทีนี้ สิ่งที่เราจะหาเนี่ยคือฝั่งซ้ายจำไว้ว่าฝั่งซ้ายคือค่า x ฝั่งขวาคือค่า y อันนี้คือค่า x ก็คือเราจะต้องไปพิจารณาค่า x ของเรานะครับ กดชิปกดเลขหนึ่งเพื่อเข้า ฟังก์ชัน stat นะครับ stat ของเราเนี่ยเราจะเลือกฟังก์ชันเลขห้านะครับ และก็คือเราจะเลือกอยู่สองตัวนะครับไม่เลขสี่ก็เลขห้านะครับก็คือเลขสี่คือค่า x เลขห้าคือค่า y ก็ขึ้นอยู่กับว่าไอ้สิ่งที่เราหามันอยู่ฝั่งไหนซ้ายหรือขวาถ้าอยู่ฝั่งซ้ายก็คือเลือกค่า x ถ้าอยู่ฝั่งขวาก็คือเลือกค่า y แต่ของเราอยู่ฝั่งซ้ายนะครับก็คือเลือกเลขสี่ และมันก็จะขึ้นตัว x เห็นไหมแล้วเราก็กดเท่ากับ เราก็จะได้ออกมาเป็น สามร้อยเก้าสิบห้าจุดหนึ่งเก้าสี่หก อะไรเนี่ยนะครับเราก็เอามาตอบครับดังนั้น อุณหภูมิของเราก็คือ สาม เก้าห้า จุด หนึ่งเก้าหก องศาเซลเซียสเราก็เอาไปใส่ อ่าเท่าไหร่สาม เก้าห้าจุด หนึ่ง เก้าสี่หกหรือหนึ่งเก้าห้าก็ได้นะครับ ประมาณนี้แล้วกัน โอเคตอนนี้ก็คือข้อคอควายเราก็ได้ข้อมูลหมดแล้วนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเราเอาไปวาดกราฟนะครับ กราฟของเราแนวตั้งแนวนอนอันนี้รู้อะไรนะ เรารู้ความดันใช่ไหม พี่ขอใช้ กราฟความดันแล้วกันนะครับ ก็คือแนวตั้งเป็น P แนวนอนเป็น V นะครับแล้วก็ความดันของเราในที่นี้ก็คือ อ่าเดี๋ยวพี่วาดเส้นนี้ก่อน ปึ๊บ ถ้าเป็นความดันนะครับเส้นทางด้านซ้ายจะชันสูงขึ้นนะครับแล้วก็อันนี้แนวนอนอันนี้ อ่า อันนี้ก็คือเป็นกรณีของกราฟความดันนะครับก็จะขึ้นในลักษณะนี้นะแต่ของเรา ของเราในที่นี้นะครับก็คือเป็นกรณีของ superheat นะครับ superheat ของเราเนี่ยก็จะต้องอยู่ราวๆบริเวณประมาณนี้ นะครับประมาณนี้นะ ก็ประมาณนี้นะครับก็คือ เป็นตำแหน่งของ อ่า superheat นะครับ superheated vapor นะ ก็คือเรา มีข้อมูลอะไรบ้างนะครับก็คือ หนึ่งพัน แล้วก็ U คือ สองเก้าห้าศูนย์ นะครับ ความดันคือ หนึ่งพัน ครับแล้วก็ U คือ สองเก้าห้าศูนย์ กิโลจูลต่อกิโลกรัม นะประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็คือเป็นกรณีของข้อคอควายนั่นเองเดี๋ยวเราไปดูข้ององูกันต่อครับ